ได้ข่าวว่ามูลค่าตัวเนี้ยสิบห้าล้าน
อยู่หรือเปล่า
ฮะ
หารถได้หรือเปล่า ซึ่งติดมาจากโรงงานเบาะเหลือง ตอนนี้ราคาล่าสุดที่มีการซื้อขายกันจริงอยู่สองแสนพี่
เบาะราคา สองแสน กับ Integra ดี ซี ทู ครับดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับงานที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีกับงาน Honda fest ครับผม และวันนี้เรามากับกูรูทางด้าน Honda อีกหนึ่งคน ชื่ออะไรครับ
ทัศยะครับผม
นามสกุลครับ
เฮ้ยโยชิโนะครับ
และวันนี้ Honda จะพาไปเจาะลึกทุกคัน ทุกรุ่นว่า Honda ตัวเด็ดมีอะไรบ้าง ไปชมกันครับ
Yeah, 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 yeah. Ay, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. L A B B, who we running with, yeah. Two two three three, I'm on ten again, yeah. State your name. Big been dope on flame, I just switched the lanes. Damn, he did it again, I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my
แต่คนก็คงงงนะครับว่าผมพาไอ้นี่มาทำไม ก็คือเอาว่าตัวเองอะขับมิตซู Honda ไม่แม่นเลย เลยก็ต้องพามาเพื่อจะให้รู้ว่า Honda เนี่ยรายละเอียดมันคืออะไร เป็นคันหนึ่งที่ผมชอบมากเลย มันก็คือ
Civic EF ครับผม
Civic EF ตัวนี้มันเป็นรถตั้งแต่แบบสมัยเรายังไม่เกิดเลยมั้ง
อืม ยังไม่เกิดพี่
หนึ่งเก้าอะไรวะคันนี้
แปดไม่มั่นใจแปดกว่าแปดปลายๆแล้วมั้งพี่
โอ้โหหนึ่งเก้าแปดกว่า ก็คือมันเป็น Civic แบบตำนานตัวหนึ่งเลย
ถูกต้องครับ
แล้วความพิเศษของตำนานตัวนี้
เครื่องคาบูด้วยครับที่พันหกครับผม เป็น บี สิบหก แต่เป็นเทคเล็กสายซิ่ง
ก็คือมาฉีด
จะเอาหัวฉีดตัวท็อป
แล้วจูนได้ไหมวะสมัยนั้น
อ่า ไม่แน่ใจพี่เพราะว่าญี่ปุ่นตอนนั้นอ่ะ เทคโนโลยีเขาเหนือกว่าเรา
อ่า
ผมคิดว่าน่าจะจูนได้พี่
ความเป็น unique ของคันนี้แม่งมีเยอะมากเลยนะทั้งการออกแบบ
อมตะมากพี่ body นี้
body นี้หล่อสุดๆ ไป body ต่อไปเดี๋ยวของ Civic Type R มีอะไรแรงสุดวะเฮ้ย แป๊บหนึ่ง นี่มัน Isuzu ไม่ใช่เหรอวะ
อ่า
เขาเปลี่ยนกระจังหน้าเหรอ
หลายคนเข้าใจว่าเป็นอีซูซูพี่ เรามาดูรถแปลกกันดีกว่า วันนี้
เฮ้ย นี่มันคือ Isuzu
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
มันเป็นการร่วมทุนระหว่าง Honda กับ Isuzu ครับ
อ๋อ คือคันนี้เป็น เอาจริงๆแล้วมัน
ตัว body เลยมันคือ Isuzu
อ๋อ มันก็คือ Isuzu แต่ทำไปใต้แบรนด์
ใช่
Honda แล้วขายยุคนั้นเพื่อกระตุ้นตลาดอะไรก็ว่าตามไป
ใช่
แล้วถามก่อนว่าเข้าศูนย์เนี่ยเข้าศูนย์ไหนวะ
อ่า เข้าสู่ Honda ได้เลยครับ ถ้ายังมีอะไหล่ spare อยู่นะครับ
อ๋อ คือเอาจริงๆว่าเข้าศูนย์อีซูซุง่ายกว่า
ใช่อะไหล่ spare เยอะกว่าเข้าได้เลย เพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างคืออีซูซุ
เพราะอะไรมันทุกชิ้น ครับผม
และยังไม่ใช่โฉมนี้โฉมเดียวนะครับ
ฮะ
ยังไม่มีโฉมนี้โฉมเดียว มีโฉมก่อนหน้านี้อีก
เอาง่ายๆว่า Honda มีกระบะไม่ใช่รุ่นเดียว
ไม่ใช่รุ่นเดียวครับ
ไอ้จำได้ว่าปีที่ผ่านมามันเคยมีกระบะของ Honda อยู่
อ่า
แต่มันแบบบรรทุกของไม่ได้จริง
แต่ไป
เพราะว่ามันแบบเป็น
อ่า
multi-link
เป็นของอเมริกาอเมริกา
แต่ประเทศไทยไม่มีขาย
ไม่มีขาย
อาจจะมีอยู่คันสองคันแต่เราไม่รู้
ใช่
ไงงานนี้ก็อาจจะมาก็ได้ แต่เรายังไม่เจอไปคันต่อไปอ่ะไปแรงๆบ้าง
อ่า
นี่อยู่ดีตัดมาลมไหนก็เรียกว่าตอนนี้อยู่กับรถซิ่งในตำนานถูกไหม
ใช่ครับพี่
คันนี้ก็คือ
Civic eg ครับ
Civic eg
สามดอบ้านเรานี่เอง
เราจะเห็นกันตามท้องถนนทั่วไปตื่นเช้ามาก็เจอว่าง่าย
อ่า
แล้วความแบบว่าที่ อี จี ทำไมมันเป็นรถที่คนไทยฮิตจังเลยอ่ะ
เพื่อความที่ body มันเล็ก
อืม
น้ำหนักเบา
อืม
และเครื่อง VTEC ที่แรงครับ ถ้าเป็นตัวนอกเป็น เอส ไอ อาร์ ครับ เป็น บี สิบหก เอ ครับผม
เอส ไอ อาร์ คือสมัยนั้นมันยังไม่มี Type R ว่าง่าย
ใช่
คำว่า เอส ไอ อาร์ ก็เลยมาทำหน้าที่แทน Type R สมัยนั้น
ใช่ครับผม
แล้ว เอส ไอ อาร์ เนี่ยมันมีแบบเบรกเหมือนสมัยนี้ไหม
อ่า จะเป็นจานที่ใหญ่ขึ้นครับผม
แต่ปั๊มตัวเดิม
ปั๊มตัวเดิมครับ เน้นๆเลยอ่ะ คือเครื่อง
เขาเรียกว่าเทคเปิดโลกเปลี่ยนจริงนะตัวนี้
ใช่ครับ คันเนี้ยเป็นเครื่อง บี สิบหก ครับ แต่ท่อนล่างเป็น บี แล้วนี่คือเป็นท่อนล่างตัว สองพัน ครับผม อยู่ในซี
อ๋อ
อาร์ วี ครับ
ซี วี เจนแรกมาพร้อมกับเครื่อง บี ยี่แล้ว
ใช่ แต่ไม่มี VTEC อ่า
อ๋อ ก็คือเอาเออเอาเข้าเหวี่ยงเอาก้านสูบ
เสื้อสูบ
เสื้อสูบท่อนล่างประกบกับท่อนบน VTEC เอส ไอ อาร์
อ่า ใช่
อันนี้เป็นสูตรของคนไทยสูตรทั่วโลกเนี่ย
อ่า ทั่วโลกเขาเล่นกันครับ
เฮียเฟอร์รี่วะทัศน์
ไหน
เนี่ยเฟอร์รี่
ผากร
เฟอร์รารี่
เฟอร์รี่ที่ไหนพี่
มัน
อันนี้ Honda nsx ครับ
อ๋อเออ <laughs> พอเดินเข้ามาใกล้ๆครับตาหายป่ะเอาง่ายๆว่าตัวเนี้ยมันคือตำนานของ Honda เลยว่าง่ายๆเขาเรียกว่าเฟอร์รี่ญี่ปุ่นได้ข่าวว่ามูลค่าตัวเนี้ยสิบห้าล้าน
อยู่หรือเปล่า
ฮะ
หารถได้หรือเปล่า
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยที่มันไม่ใช่ไฟ pop-up เนี่ยนี่นี่คือสิบห้าล้านที่จอดอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วตัวไฟ pop-up คือถูกกว่านี้
เป็นเครื่องสามพันครับ
อืม
เป็นตัวแรกไอ้ไม่ใช่ไฟ pop-up นี้เป็นเครื่องสามพันสองครับ
สามพันสองอ๋อขนาดความจุเครื่องมันมากกว่า nsx ทั่วไปมันเรียกว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ยุคนั้นเลย ตอนนี้อยู่กับ Civic Generation ที่เท่าไหร่อะวะทัศ
ตัวนี้หกแล้วครับผม
หกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหแปลว่าตัวนี้ผลิตในปี
หนึ่งเก้าเก้าห้าถึงสองพันครับ
Civic ek ตัวเนี้ยมันคือแบบเข้าสู่ยุคดิจิตอลละ
อ่าคาบเกี่ยวแล้วครับ
ครับเกี่ยวเข้ามา
ใช่
ก็คือเครื่องยังใช้บล็อกเดิมมา
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหัวฉีดแล้วครับ หัวฉีดหมดแล้ว
ที่เราเห็นก็คือคันนี้สี่ประตู
อืม
คันนี้สองประตู
ใช่
แล้วตัวที่ขายไทยมันคือตัวไหนอ่ะ
เป็นสี่ประตูพี่
อ๋อสี่ประตูขายไทย
สี่ประตูอีกอย่างหนึ่งคือบ้านเราโชคดีมีตัวคูเป้ด้วยพี่
ฮะ
ขายในไทย
เฮ้ยแปลว่าสมัยนั้นแม่งขับรถสองประตูก็คือแบบกำเงินล้านไปซื้อรถสองประตูได้แล้ว
ไม่ขนาดนั้นพี่ ไม่ถึงขนาดนั้น มีทอนครับ มีทอน
แต่ค่าเงินเป็นคนละยุคกัน
อ่า มีทอนพี่
เราไปที่รุ่นต่อไปเลยดีกว่าตอนนี้มาถึง อี เค ละ
อืม
ต่อจาก อี เค มันคือรุ่นอะไรวะ
อี เค ก็เป็นรถผมไงครับ
อี เอส ไอ้กูรูที่ผมพามาเนี่ยมันขับคันนี้อยู่แล้วมันแม่นคันนี้แบบสุดๆเลย
สุดเลย
อยากรู้ว่าความพิเศษมีอะไรบ้าง
ใกล้เคียงกับตัว ดี ซี ไฟว์ ครับผม
ดี ซี ไฟว์ นี่คือคูเป้สองประตู
ใช่ครับ
เป็นตัวไทยเนี่ยไม่เอาเข้ามา
ใช่
ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ใช่
แล้วความพิเศษของตัวนี้แม่งเป็นรถสี่ประตูแล้วมัน มันซิ่งยังไงอ่ะ
ช่วงล่างมันใกล้เคียงมากๆครับ มันต่างกันแค่แบบปีกนกเป็นอลูมิเนียมของ ดี ซี ไฟว์ ใช่ไหม แต่ อี เอส เป็นเหล็กครับผม เป็นเหล็กกล่อง
ก็แปลว่า ดี ซี ไฟว์ เนี่ยเอามาสับย้ายของใส่ได้ทั้งคัน
ใช่ แล้วก็มันจะได้เป็นดุมห้ารูครับผม
อ๋อแปลคุณขับ อี เอส อยู่
ใช่ครับ
คุณอยากมีคอนโซล ดี ซี ไฟว์
ใส่ได้
ยกคอนโซล ดี ซี ไฟว์ มาใส่
ใช่ครับผม
Honda อี เอส สี่ประตู
มโนว่าเป็น ดี ซี ไฟว์ ได้ใช่
และนอกเหนือจากนั้น
มันเป็นเหมือนว่า Civic ที่ไม่ค่อยมีใครสนใจหรือเรียกว่าลูกเมียน้อยก็ได้
มันมันเกิดมาในปีอะไร
ใช่ ช่วงตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันห้า ครับ
อืมแต่พูดถึงตัวเนี้ยก็เครื่องมันมาเครื่องอะไรดีกว่า
ดี สิบเจ็ด กับ เค ยี่สิบ เอ สาม ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ
ม้า
ร้อยห้าสิบห้าม้ากับรถสี่ประตูสมัยนั้นก็คือถือว่าแรงแล้ว
ถือว่าแรงแล้วครับ
อ๋อคนที่เห็นส่วนใหญ่เลยถ้าเขาอยากแต่งเป็น Type R ต้องทำไง
อันเนี้ยขันน็อตลงแล้วก็ยกเครื่อง ดี ซี ไฟว์ ขึ้นได้เลยครับ
ก็คือกลายเป็น Type R ทันที
ใช่
ก็คือ Type R สี่ประตูในยุคนั้น
Type R ว่ามโนว่า Type R ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ Type R จริงๆครับ
โหพูดถึง อี เอส เนี่ยเป็นรถหนึ่งคันที่แบบ ลูกเล่นเยอะนะ
ใช่ครับ อะไหล่ถูกด้วย
อะไรถูกด้วย
อ่า แล้วก็ขันน็อตตรงรุ่น ยกแพลงได้เลย แล้วก็ยกแพ ดี ซี ไฟว์ ขึ้นได้เลย
คันต่อไปรถอะไรดีกว่า
คันต่อไป
ให้ทัดเลือกเลย
เอาเป็น ดี ซี ไฟว์ ไหม
ได้ปะ
อ่ะ
คันนี้ทัดเป็นคนเลือกเองเลยว่าอยากแบบรีวิว present คันนี้
อืม
มันมีความพิเศษอะไร
อย่างแรกเลยคือเป็นคูเป้สองประตูหล่อกว่าอ่า
อืม body เป็นคูเป้
ใช
อย่างคันนี้ได้ข่าวว่าเป็นสีน้ำเงินที่มันแบบมีไม่กี่คันในประเทศจริงเหรอวะ
่ อ่าหนึ่งในสมัยนั้นคือคือสี ขาวเบาะแดง น้ำเงินน้ำเงินแล้วก็สีเทาเบาะแดงครับ
อ๋อ
อืม
น้ำเงินน้ำเงินก็คือภายในก็น้ำเงิน
ใช่
ตัวรถก็น้ำเงินทุกอย่างน้ำเงินไปหมดเลย
ใช่ ใช่
โอ้โห แล้วนอกจากความเป็นน้ำเงินแล้วมีอะไรอีกไหม
ดุม
อืม
ห้ารูเป็นน็อตห้ารูมาแล้วเบรกคือเขาให้
อืม
Brembo มาเลยจากโรงงาน
อ๋อ
อืม
มันก็คือรถซิ่ง
ใช่
performance car ในครับรถบ้านยุคนั้นก็คือขับหล่อก็ได้อะแล้วขับซิ่งก็ได้ว่าง่ายๆสิ่งที่ ดี ซี ไฟว์ มีอีกมีอะไรพิเศษ
อ่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกก็คือถ้าเป็น อี เอส บ้านเราจะเป็น เค ยี่สิบ เอ สามเป็นเครื่องห้าร้อยห้าสิบห้าม้า
ครับ อืม
แต่เนี่ย มันจะดีดขึ้นไปแบบเกือบเท่าตัวคือสองร้อยยี่สิบม้า
สองร้อยยี่สิบม้ากับเครื่อง เอ็น เอ
ใช่ไม่มีระบบอัดอากาศครับ
สุดยอดแต่พูดถึงว่ามันมีแรงกว่านี้ใช่ไหมยุคนี้
สุดยอด มีครับ
เดี๋ยวเราไปดูคันที่แรงกว่านี้ดีกว่า
ได้เลยครับผม
โอเคครับ ไป ถ้าเทียบกับ ดี ซี ไฟว์ มันคือ generation ต่อกัน
ถูกต้องพี่
แต่อันเนี้ยมันคือถ้าเกิดมันเป็น Integra ตัวแรก
มันมี ดี บี วัน ก่อนพี่
ดี บี วัน
อืม
อันนี้ไม่รู้จักเลย
ตัวนี้เหรอถ้าเป็นตัวตัว ยู เอส
อ่าฮะ
มันจะเป็นไฟกลมเหมือนโดนัทสองอันแต่ตัวนี้เป็น Type R ของญี่ปุ่น Japan นี่สไตล์เป็นไฟยาว
อ๋อ อืม
และจะไม่มีซันรูฟอีกอย่างหนึ่งพี่ ดี ทู มีสี่ประตูแต่ใช้รหัสว่า ดี บี แปด
ดี บี แปด แต่เป็น Integra ไหม
อินเทก้าตัวนี้เลยไฟหน้านี้ท้ายนี้เลยแต่มีตัวธรรมดากับ Type R
ตัวธรรมดา Type R
อ่า
อ๋อ
แต่วัยรุ่นเขาก็จะเลือกที่จะเอาสองประตูเพราะว่ามันสปอร์ตกว่า
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าสี่ประตูแม่งโคตร rare เลย
อ๋อ
และมีอีกรุ่นหนึ่งพี่ที่น่าสนใจ
อะไรวะ
คือ สองพัน สเปค
สองพันสเปคคืออะไรวะ
เป็น Integra ดี ซี ทู พี่สองประตูมี สองพัน สเปค เป็นเบาะเหลืองรถเหลือง
อืม
ถุงเกียร์ได้เหลืองพวงมาลัยได้เหลืองพี่
แล้ว ราคา
ราคาตอนนี้ราคาเบาะ อย่างราคาเบาะเนี่ย
อ๋อ
ธรรมดาดำหรือแดง
ครับ
ก็อยู่ประมาณสองถึงสามแล้วแต่สภาพ
ครับ
ซึ่งมันก็โอเคใช่ไหม แต่พอเป็นเบาะเหลืองปุ๊บ
อันนี้
กันมันกระโดดไป
เลคาโลธรรมดาเนี่ยนะ
ถูกต้องพี่ ซึ่งติดมาจากโรงงานเบาะเหลือง ตอนนี้ราคาล่าสุดที่มีการซื้อขายกันจริงอยู่สองแสนพี่
เบาะราคาสองแสนกับ Integra ดี ซี ทู ครับ ไปเถอะ มีอยู่คันเดียวในงานแล้ว อี พี สาม เนี่ย
เป็นเป็นรถที่ขายอยู่ใน ยู เค ครับ อยู่ในอังกฤษเป็น Type R อังกฤษ
อ๋อ ญี่ปุ่นไม่มี
ญี่ปุ่นไม่มีแต่ญี่ปุ่นก็นำเข้าไปขายเหมือนกัน ไม่เป็นที่ยอมรับของคนไทย คนไทยจะไป เจ ดี เอ็ม
จาก อี พี สาม เนี่ย ต่อไปมันก็คือที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือคันต่อไป เอฟ ดี นั่นเองครับ เอฟ ดี เนี่ย generation ที่ผมชอบมากเลยเพราะหนึ่งเลยแม่งเป็นรถคู่แข่งรถผม
อ่ะ พูดถึง เอฟ ดี วัน ก่อนดีกว่า
พูดถึง เอฟ ดี วัน คันที่เรายืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
เป็น เอฟ ดี วัน ครับบ้านเรา
เอฟ ดีวัน บ้านเรา อ๋อ คือ body เนี้ย
ครับ
มันขายในบ้านเรา
ถูกต้องครับ
คราวนี้งงละว่าแล้วมันจะมีทำไม เอฟ ดี วัน เอฟ ดี ทู ผมว่า เอฟ ดี วัน เอฟ ดี ทู มันเป็นรหัสตัวถังถูกไหม
อ่า
แล้วตัวถังมันต่างไงวะ
มีเรื่องความแข็งแรงของตัวถังครับ ที่แข็งแรงมากขึ้นกว่าตัวปกติครับ
อืม คันนี้มันคือ เอ็น เอ Gen สุดท้าย
ถูกต้องครับผม
อ๋อ เนี่ย พอเรามาพูดถึง เอ็น เอ Gen สุดท้ายกันแล้วนะ มันอยู่ในรหัส อาร์ ยี่สิบ
เป็นเครื่องแคมเดียว
ก็คือมีวาล์วฝั่งเดียว
ยับ
แต่พอเป็น เอฟ ดี ทู ปั๊บคราวนี้เป็น วี เทค เต็มตัวเลย
Honda ก็ไม่กากครับ ให้มาสุดในรุ่นสุดท้ายก็คือ สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับ เอฟ ดี
แม่งพูดอะไรมากกูโดนแล้ว <laughs> เราไปต่อที่คันต่อไปไม่อยากพูดเลย อะไรที่มัน <laughs> ทำร้ายจิตใจไป
ตัวนี้เป็น Civic เอฟ เค ทู ครับผม เป็น เค ยี่สิบ Turbo ตัวแรก
ชอบมากเลยนะเบาะแม่งโคตรสวยตัวเนี้ย
สวยจริงพี่
ความพัฒนาของ Honda Racing อ่ะ
คันนี้สเปคน่าจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ม้าโรงงานครับ
สามร้อยยี่สิบม้า
ใช่
แต่ข้อเสียผมได้ข่าวมาอย่างหนึ่งก็คือมันมันเป็นคานแข็ง
อ่า ช่วงล่างหลัง
ด้วยความที่ช่วงล่างหลังก็เป็นคานแข็งผมไม่เข้าใจด้วยว่า Honda ทำเพื่ออะไร แต่ด้วยความที่เป็นคานแข็งการที่แบบว่าเหมือนยุคนั้นอะ ดี ซี ทู มันดังมากกับช่วงล่างอิสระ
อ่าอ่า
คนก็เลยติด feel ว่าแบบเฮ้ย
feel มันดีกว่า
อิสระ เออไปซื้อตัวอิสระดีกว่า
อ่า
ตัวนี้ก็เลยขายไม่ดี
ใช่
ตัวที่ขายดีในยุคนี้คือ เอฟ เค แปด ที่มันเป็นอิสระแล้ว
ถูกต้อง
แต่ไม่รู้ว่าที่นี่มี เอฟ เค แปด ป่ะ
เราลองไปหาดูพี่ อ่ะครับ มาถึง Type R ตัวล่าสุดพี่ ถูกต้องครับ
แล้วก็กำลังจะมีตัวใหม่อีกไม่นาน <laughs> เพราะมันออกมานานแล้วตัวนี้แต่พูดถึงว่ามันก็มาแบบร้อนแรงที่สุดใน Type R เลยนะ
ถูกต้องครับ
เอฟ เค แปด ตัวเนี้ยในเอาพูดใน body FK ก่อนเลยดีกว่า body FK เนี่ย
อืม
ตอนนี้แม่งแรงมาก
ต้อง
เวลาคือมี สิบสาม ให้เห็นกับเกียร์ ซี วี ที
กับพันห้าเทอร์โบ
พันห้าร้อย แล้วตัวนี้มันก็คือ generation ต่อไปของ เค ยี่
อ่า
มันก็พกทั้งเทคเปิดโลกเปลี่ยน แล้วก็พกทั้งพลังของ turbocharger ออกมาเปิดทำให้เรายัง grip บนถนนได้ด้วยการออกแบบช่วงล่างหลาย ๆ อย่างที่ Type R ต่างจาก FK ทั่วไป
ตัวนี้ก็เหมือนตัว เอฟ เค ทู ครับ เป็นเครื่อง เค ยี่สิบ
อืม
เป็นเทอร์โบ สามร้อยยี่สิบ ม้า เกียร์ หก speed ไม่มี ไม่มีเกียร์ออโต้
ไม่มีเกียร์ออโต้
เป็น Type R แล้วแหมตัวนี้เหรอ ไม่มีอะไรจะพูดมันสุดอยู่แล้วพี่
อ่า
อืม
มันก็เรียกว่าสุดในรุ่นในพศ สองพันยี่สิบ
จริงพี่
ก็วันนี้จบกับอีเวนต์ครั้งใหญ่แห่งปีกับสาวก Honda นะครับ กับงาน Honda fest สองพันยี่สิบ by Lenso ก็เราได้รับความรู้มากมายต้องขอบคุณคุณทัศยะมากเลยครับ
ครับผมครับ สนุกไหมพี่
ก็พูดถึงว่า Honda แม่งก็มีอะไรแบบลึกๆเยอะเนาะสำหรับทุกคนที่อยากติดตามกิจกรรมมันๆแบบนี้นะครับ กิจกรรมอีเวนต์ใหญ่โตแห่งวงการรถอย่างนี้ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Lenso แล้วก็ Facebook Lenso ครับ วันนี้เราก็ขอจบกิจกรรมอีเวนต์เพียงเท่านี้และเจอกันในอีเวนต์หน้า สวัสดีครับผม